สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำสบู่โกนหนวดสำหรับพ่อบ้านนะคะ ส่วนผสมอยู่ใต้คลิปนะคะ เติมน้ำในหม้อประมาณครึ่งลิตร แล้วก็หั่น กลีเซอรีนค่ะ หั่นให้ชิ้นเล็กๆเพื่อจะได้ละลายเร็ว กลีเซอรีนมีสองแบบนะคะ มีชนิดขุ่นกับใส เลือกได้ตามชอบค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็นำใส่หม้อต้ม ต้มให้ละลายค่ะ ภาชนะเราลวกน้ำร้อนแล้วนะคะ แล้วส่วนผสม ใช้ไม้ตะเกียบคนค่ะ คนให้ละลายแล้วก็ใส่ เอ็น เจ็ด นะคะ อุปกรณ์เราซื้อที่ร้านเคมีภัณฑ์ค่ะ น้ำมันมะกอกแล้วก็ว่านหางจระเข้ค่ะ คนให้ละลายค่ะ ใส่น้ำหอมประมาณสิบหยดนะคะ เทใส่ภาชนะ เก็บไว้ใช้ได้เป็นปีค่ะ แล้วก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ขอบคุณที่ติดตามรับชมจากสงกรานต์ฟาร์ม พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ